อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Tower Defense Shinobi นั่นเองเออ ซึ่งมันยังเป็นในส่วนของช่วง beta อยู่นั่นเองสำหรับ map นี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนคารากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวันนี้นะแฟนก็มาเล่นด้วยนั่นเองเนาะสำหรับ map นี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าทำไม map นี้เนี่ยถึงคนเล่นเนี่ยแต่เกือบแต่หลักหมื่นเลยนั่นเองซึ่งเป็น map ที่แบบอยู่ดีก็ขึ้นมาหน้า popular คือติดเกมเยอะมากเลยนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างนะคะในส่วนของ map นี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเนี่ย <laughs> ถ้ามีแบบต้องเรียกว่ายังไงดีสำหรับคลิปนี้เออสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแบบมีเปลี่ยนหูฟังนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมไอ้ชาที่อะไรมาอะฮิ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 ด้วย <laughs> อะฮิอะฮิด้วยแหมอ่ะโอเคก็ในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงอืมในส่วนของเริ่มต้นมาก็จะมีในส่วนของการอธิบายนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ summoning นั่นเอง New companion โอเค sometime unexpected one accept ไปก่อน อันนี้มันเขาจะทำการอธิบายข้อมูลนะคะ ว่าในส่วนของแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเอง อันนี้เหมือนจะให้เราเนี่ยเป็นผจญภัยในส่วนของสถานที่ต่างๆเพื่อที่ไปกำจัดในส่วนของศัตรูที่แตกต่างกันไปนั่นเองเนาะ ส่วนในส่วนของโหมดอันนี้จะเป็น Infinite Mode นั่นเอง เมื่อกี้เป็น Story Mode นะ อันนี้เป็น Infinite Mode นั่นเอง ซึ่งจะเป็นโหมดที่ Competitive นั่นเอง เราเนี่ยสามารถแก้ในส่วนของแบบทำขึ้นไปยังด่านสูงๆได้นั่นเอง เพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเอง โอเค ประมาณนี้เหมือนจะต้องแข่งขันกันเกี่ยวกับคะแนนเนาะ อันนี้จะเป็นโหมด Challenge นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะสามารถเข้าไปได้ในต่อเมื่อเราเนี่ยเลเวลอยู่ที่ สามสิบ แล้วนั่นเองเนาะ เราจะต้องมีในส่วนของการโจมตีในส่วนของศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็รับในส่วนของ powerful companion แล้วก็ความสามารถนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเข้ามาในตัวเกมก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวดูซิหน้าตัวเกมเป็นยังไงบ้างเนี่ย ตรงนี้จะมีที่ summon นะคะ มี store inventory แล้วก็ระบบ quest ก็มี อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดูอธิบายระบบอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย อุ้ย แฟนเดินผ่านหน้าไปนะคะคุณผู้ชม ไหนดูนี้กด control เป็นการวิ่งนั่นเองนะ โอเค ไหนเราดูซิ ตรงนี้เป็นที่ active must be level ต้อง level สามสิบ เพื่อที่ทำการปลดล็อก อันนี้เราสามารถเหมือนใส่ในส่วนของตัวแชมเปี้ยนได้ สอง ตัวนั่นเอง Inventory ยังไม่มีอืมโอ้โหแฟน level สิบเก้าแล้วนะคะจังหวะนี้ เฮ้ย แฟนจะพาไปไหนสักที่หนึ่งนะคุณผู้ชม อืม วิ่งท่าแบบนารูโตะนะคะ อืม อืม นารูโตะ ประมาณนี้เลยนั่นเองนะคะ เหมือนเราจะต้องไปสุ่มในส่วนของตัว summon ก่อนหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูระบบ quest หน่อย ระบบ quest ก็โอเคประมาณนี้ โอเคแฟนเหมือนจะไปที่ summon เดี๋ยวเราไปด้วยละกัน อืม ตรงนี้จะมีในส่วนของเวลาบอกนะคะ ว่าในส่วนของการเปลี่ยนในส่วนของไอ้เจ้าตัวพวกตัวละครจะเหลืออีกประมาณกี่นาที อันนี้จะเป็นอ่าในส่วนของที่การันตีนะคะ ประมาณนี้ เห็นตู้ดี ตู้ดีเหรอ เฮ้ย แฟนพูดมาอย่างนี้ก็ต้องสุ่มแล้วครับผมจังหวะนี้ ตู้ดีก็ไหนดูสิ เสียดายไม่มีลูกชิ้น <laughs> ไม่มีลูกชิ้นด้วย โอเคเอ้ย เขามีอยู่สามร้อยสุ่มได้แบบห้าสิบ ถ้าสุ่มแบบครั้งเดียวนะจะสูญเสียห้าสิบลูกชิ้นนะคะ ถ้าสุ่มแบบสิบครั้งจะสูญเสียอยู่ที่ห้าร้อยลูกชิ้นนั่นเอง เฮ้ย แต่ทุกคน เขาจำได้ว่าช่องที่เรามีโค้ดใช่ไหม เดี๋ยวเขาต้องไปใส่แล้วแหละคุณผู้ชมก็ใครนะคะที่อยากจะไปดูในส่วนของช่องแฟนนั่นเองนะคือช่องแฟนคือเขาแจกโค้ดไว้นั่นเองนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องแฟนไว้ที่ใต้คลิปเลยใช่ไหมอ้วน ถ้าใช่ให้หมุนตัว <laughs> ใช่แล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะดูโค้ดเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการทิ้งลิงก์ช่องแฟนไว้ที่ใต้คลิปนะ ก็สามารถไปดูโค้ดกันได้ในส่วนของแบบนี้ อ้วนพอกัน <laughs> พอกันครับแหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการใส่โค้ดกันเลยละกันนะคะทุกคน อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็ทำการใส่โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ไปดูช่องแฟนมานะคะ มีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกชิ้น เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลย นี่สุ่มได้สองครั้งนะคะ โดยการที่จะเป็น อ่าห้าร้อยเนาะ ในการที่จะสุ่มแบบสิบครั้งนั่นเอง แล้วมาสุ่มครั้งแรกเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สอง อื้อหือ อยากฟังเสียงสุด epic จังเลย ขออนุญาตเปิดนิดนึง อือหือ อืม ตัวระดับอะไรก็ไม่รู้นะคะ นารุโตะ นารุโตะ นารุโตะอีก อือหือ ตัว อือหือ เกลือแปลกๆนะเนี่ย เกลือแปลกๆนะเนี่ย <laughs> เกลือไม่ได้สี่ดาว เกลือจริงเธอ เกลือจริงๆ โอเค ขออนุญาตปิดเสียงอันนี้แล้วกัน อืม เข้าขอลองสุ่มอีกรอบเลยละกัน นี่มันมีระบบการันตีด้วยนะ ไม่ใช่รักพิมพ์อะไร ถ้าได้จะแจ้งแชท อ๋อ โอเคครับ โอ้ ถ้าได้อะนะ โอ้ นี่เขายังไม่ได้ทั้งสี่ดาวเลยนะ โอเค เขาสุ่มแบบอีกรอบนึงละกัน แบบสิบครั้ง มา ตัวแรก อือหือ ไม่ได้ครับ นี่ไงได้ละ เอ้ย เขาได้แล้วเหรอ มันเหมือนตัว โอ้โห อือหือ อือ แจ้งแชร์แล้วจริงด้วย เธอครับ ว่า อะไรอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะเธอ อือหือ เกลือสุด สุด นั่นแหละตัวดีที่เขาบอก อุ๊ย โอเคครับ อุ๊ย เขาได้ตัวอะไรมาเนี่ย อ๋อ ตัวนี้นี่เอง แถมเธอได้มาสองตัวอีก โอ้ ตัวดีมากเลยเนี่ย ว้าว ห้าดาวอย่างห้าดาวกากอย่าหาเลย โอเคครับห้าดาวเหมือนจะเป็นตัวนี้เนาะ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเขาขอดูการันอันนี้หน่อยดิสี่ดาวห้าเปอร์เซ็นต์อืม โอเคสามดาวยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอลองดีที่ดีสุดเธอ โอเคครับ นี่อ่ะ อี คิว ไปเลย โอ้ใส่ตัวซ้ำไม่ได้งั้นอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวฟาร์มเงินตัวเดียวในเกม อ๋อตัวนี้เหรอเธอเป็นตัวฟาร์มเงิน โอ้โอเคครับ เอ่อ อีกตัวหนึ่งเขาเอาตัวอะไรไปดีนะ นารุโตะละกัน อ่ะโอเค เขาเอาตัวไปประมาณนี้ ตัวสี่ดาวกับตัวนารุโตะ ประมาณนี้ละกัน โอเคค่ะ ไหนว่าจะพาเขาไปไหนเอ่ย ไหนดูซินี่มีที่คุย quest นะคะจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างบนหัวเลย อืม ไหนดูซิดูซิดูซิ อ่ะเดี๋ยวตามแฟนไปนะคุณผู้ชม เข้าประตูว้าไปนะคุณผู้ชม เวลาอันนี้แล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวละครที่อยู่ตามหลังเราด้วย ไหนที่รักเข้าเลยใช่ไหมโอเคครับ อืมเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีตามนี้เลย มีหมู่บ้านตามนี้เลยนะคะ มี Leaf Village Side Village แล้วก็ Mist Village ซึ่งเรายังเข้าไม่ได้ต้องเล่นด่านนี้ก่อน เลเวลก็จะมีประมาณนี้นะ มีทั้ง ห้า ด่านในโหมดหนึ่งนั่นเอง อ่ะ Leaf Village ด่านหนึ่ง จัดไป แล้วก็ทำการกด select นะคะคุณผู้ชม อ่ะเข้ามาได้ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์แต่ละห้องเนี่ยสามารถเข้าได้สี่คนเนาะ โอเค เริ่มกันเลยคุณผู้ชม อ่ะเข้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเข้ามาในตัวเกมนะ โอเค อันนี้คือกำลัง teleporting กำลัง loading map อยู่เนาะทุกคน อืมระดับความยากนะคะ difficulty mode เลือกเป็น easy mode medium mode หรือว่า hard mode ว่าอยากเล่นโหมดไหนอะแล้วแต่ว่างครับโอเคค่ะ งั้นเขาขอเล่นแบบง่ายๆกันเพราะเขายังเล่นไม่เป็นนะฮิฮิ hard เลยก็ได้ <laughs> เอาอย่างนั้นเหรอเธอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอเขายังไม่อยากเล่นแบบ hardcore ขนาดนั้นนะที่รัก อืม แต่แต่ว่าในเมื่ออ้วนพูดอย่างนี้เขาก็ต้องแบบ hard mode หรอปะ ใช่เขาโหด อุ้ยโอเคค่ะก็ hard mode เลยนะ กดเลยนะเธอเขาเลือก hard mode เลยนะอ้าเรียบร้อย อ่าฮะจังหวะนี้ก็เดี๋ยวให้แฟนเนี่ยทำการอันนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวฟาร์มเงินใช่ไหมที่รักบอกเขาก็ต้องวางตัวนี้ก่อน ค่ะ อ๋อ อ้วนเอ่อแล้วคือ เขาเลือก hard mode ไป อ่ะ โอเค อ๋อ โอเคครับ อันนี้ก็จะได้เงินเยนมันก็ประมาณนี้เลย อืมอันนี้ก็จะเป็น อ๋อ มีแบบพออัปเกรดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืมใช้ได้ใช้ได้คุณผู้ชม อัปเกรดตัวนี้ได้แล้วก็ sell ตัวนี้ได้เลย ปรับค่าตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนพันอัปเกรด ชึบ อ่ะเป็นโรงเตี๊ยมแล้วครับจังหวะนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบนะคะต่อไป โอเคไหนดูสิ อืม แฟนมาตอนนี้ไปนะคุณผู้ชม ขออนุญาตลองดูหน่อย นี่นารุโตะนะคะทุกคนนี่ เรียบร้อยครับ hard mode นะคะเนี่ย hard mode เลยนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ โอเค คิดว่าจะต้องช่วย แฟนวางตัวด้วยแล้วแหละ จริงๆ easy easy อายะ โอนบอก easy อืม อยากช่วยที่เราบ้างอะแต่ว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าจะวางตรงไหนดี ตรงนี้ได้ไหม ถือว่าช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้โห แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย เรายืนอยู่ตรงนี้ very good ฮะ <laughs> ถือว่าเขาได้ช่วยไหมเนี่ยอะ โอเค เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะตอนนี้ เหมือนว่าเราเขาคิดว่าเราน่าจะวางแบบหมดตัวมากเลยคุณผู้ชมเนาะ โอเค อืมเนี่ยดูซิได้เมษาสิบหกจุดหกค่าเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ยี่สิบ โอเค คิดว่าเขาว่าเขาว่าเราจะอัพลงเต็มอย่างเดียวดีกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อัพได้ ต่อไป สองพันแปด โอเค ต่อไป สองพันแปด นะคะ เฮ้ย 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 อื้อหือ not enough money อ๋อ ตัวนารูโตะเป็นตัวนี้นี่เอง โอเค ก็ว่าอยู่ งั้นก็วางอีกเยอะเลยละกัน อือฮึ อือ อือฮึ โอเค ตัวนารูโตะจะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวที่เป็นแบบปล่อยในส่วนของนารูโตะออกมานะ โอเค ได้อยู่ทุกคน มีเงินเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการอัปเกรดแล้วก็วางไปเยอะๆหน่อย Can place more this unit วางได้สูงสุดแค่สามตัวเหรอฮะตัวนี้ โอ้ มันจะวางสูงสุดได้แค่สามตัวเนาะ โอเค โอเค ก็ถือว่าได้อยู่แหละ แล้วก็ตัวอื่นก็น่าจะวางได้แค่สามตัวเช่นกันนะคะ ดูจากทรงแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตวางไอ้เจ้าตัวนี้ดูสิ วางได้สูงสุดสามตัวใช่ไหม ตัวนี้วางได้สี่ แสดงว่าแต่ละครั้งแต่ละตัวเนี่ยจะวางแตกต่างกันเนาะ อันนี้คือตังค์ยังไม่พอนะ โอเค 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 นะคุณผู้ชม คือในส่วนของไอ้เจ้าตัวนารูโตะตัวนี้เนี่ย คือเงินมันพอนะ แต่ว่ามันวางไม่ได้แล้วนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง Not it เนี่ยคุณผู้ชม can't place more of this unit คือมันวางไม่พอแล้วจริงๆ มาค่ะทำการอัพในส่วนของเงินกันต่อเลย เจ้าเงินตัวนี้เนี่ยคือแบบได้เงินมาก็เยอะอยู่พอสมควรเลยเนาะ อัพ อืม เรียบร้อยฮะ เอาเลยฮะจังหวะนี้ อืม เรียบร้อยฮะ ตานี้ถือว่าได้ช่วยอะไรแฟนไหมก็ เขาช่วยอะไรอ้วนไหม เขาได้ <laughs> เขาได้ช่วยอะไรที่เราบ้างไหมอ่ะ ฮะ อย่า ดู damage ทำไมอ่ะ วันอ้วนยิงพูดเหมือนยิ่งยุเขานะ เขาจะดูแล้วนะ <laughs> เขาจะดูแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ขอดูอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ นี่เราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม เธอ โอ้ย ตัวนารูโตะแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่รักเธอแจก damage ไปสามหมื่นแล้วอะแล้วดูเขาดิ โอ้ damage ศูนย์ ไอตัวนารูโตะไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย โอ้ย เธอมันโอนตังค์ให้กันได้ไหมอะเขาว่าพอเขาพอจะมีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละ มันโอนเงินให้กันได้ไหมอะเขาโอนเงินให้เธอได้ไหมอะ อย่าบอกนะไม่ได้อีก ไม่ได้อีก โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลย โอเคนะคะ ก็เอาง่ายๆเลยคือไม่ได้ทำ damage อะไรให้แฟนเลยนะคุณผู้ชมไหนดูดิขึ้นสักอันยัง ก็ยังศูนย์เหมือนเดิม เห็นตัวมันหัวเขาไหม เห็นคะมันคืออะไรอ่ะ อาจจะขาเชี้ปากหัวขาวๆ ไม่ใช่ ตัวที่หน้าตา อื้อหือ หน้าตาแบบ อื้ออย่างนี้เลยนะครับ กล้องสุดของ จี เอ็ม อุ้ย เอาแล้ว กล้องสุดของ จี เอ็ม เลยเหรอ ไอ้ยะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ไหนดูสิเขาอยากรู้มาว่าอัพสูงสุดได้ถึง ตรงนี้ โอเค อันนี้มันจะได้เงินทีละเท่าไหร่เอ่ย ได้ทีละ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อหนึ่งดาวนั่นเอง โอเค อันนี้ก็อัพเงินได้รัวๆเลยนะคะ มีเงินไว้เยอะ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์ช่วยทำ damage อะไรเลยคุณผู้ชมทุกคน <laughs> อย่างเครียดเลยนี่ โอเคเหมือนว่าตามแต่ละ wave เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง wave หรือเปล่าเธอใช่ปะ เห็นมันมีข้อความตรงเนี้ย สิบทับสิบสอง เนี่ย น่าจะใช่ใช่ปะ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ สิบทับสิบสอง น่าจะสูงสุด สิบสอง ใช่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการเล่นคร่าวๆในส่วนของแบบนี้ สิบสอง wave โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ลองมาเล่นดูกันได้เลยนะคะ เป็นแบบแนวแบบอัน Tower Defense นั่นแหละ ก็ชื่อแบบมันก็บอกอยู่นะคะคุณผู้ชม โอเค พันหกร้อยห้าสิบ อยากรู้มาว่าไอ้เจ้าตัวที่เป็นทำเงินเนี่ย มันวางได้สูงสุดกี่ตัว วางไม่ได้แล้วค่ะ ก็วางได้สูงสุดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็เวลาวางเนี่ย มันก็จะสามารถ rotate ได้นั่นเอง นี่กดตัว R rotate กด Q เป็นการ cancel บนคอมนะ ประมาณนี้ โอเค อัปเกรดก่อนเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ โอ้ยเงินเราเป็นแบบแต่หลักพันแบบบ่อยมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยคุณผู้ชม damage ก็ยังสูงเหมือนเดิม อย่างเศร้า โอเค นี่ดูซิเลือดมอนแต่ถ้าเป็นแบบโหมด hard นี่จะเป็นโหมด hard เนาะ เลือดจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ นั่นเองนะคะ อื้อหือ เอฟเฟกต์สุดอลังการครับผมจอนี้ อันนี้ก็เหมือนเขาจะบอกนะคะ ว่าตามแต่ละสล็อตเนี่ยจะต้องเลเวลเท่าไหร่ อย่างสล็อตต่อไปจะต้องเลเวลสิบ สล็อตต่อมาสล็อตที่สี่เลเวลยี่สิบห้า เลเวลสี่สิบห้าจะเป็นสล็อตที่ห้านั่นเองเนาะ Active อันนี้ก็จะเป็น Active อีกอันนึงนั่นเองอีกช่องนึงแต่ว่าเราจะต้องเลเวลหกสิบประมาณนี้ โอเค ตั้งค่าก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็ให้ดูประมาณนี้ก็พอ โอเคมา บอกเลยนะว่าตานี้เนี่ยคือแบบลงโหมด hard ก็ชนะได้อะทุกคน อืม ไม่ใช่เพราะเรานะคะ เพราะแฟนเลย <laughs> ใช่ไหมเธอ ฮะ เพราะแฟนล้วนๆเลยนะคะผม ไม่ใช่เราเลยนะคะ ดูได้เลยตรง damage นะคุณผู้ชม ไม่ได้ทำ damage เลยตอนนี้ อัพให้ เฮ้ย อัพให้อ้วนได้เหรอ งั้นเขาก็ต้องอัพให้อ้วนแล้วจริง นี่ดูดิ เขายังทำแบบเธอไม่ได้เลยเล่นตาแรกโหมด hard อุ๊ย อุ๊ย ขอบคุณค่ะแหม อัพไม่ได้ค่ะ อ่ะเหรอ เอา เอาไม่ได้ โอ้แซะเลย คิดว่าจะมีประโยชน์แล้วนะเมื่อกี้ อัพไม่ได้ด้วย <laughs> ชีวิตเขาจะต้องเศร้าขนาดไหนเนี่ย อย่างเศร้าเลยนี้ โอ้ คิดว่าอัพให้ได้ ถ้าอัพให้ได้ก็รู้สึกเหมือนจะมีประโยชน์ก็ดี นิดนึงก็ยังดีนะคะ แต่ไม่มีเลย จบแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นราวสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้ บอสมาแล้ว บอสจะเลือกอยู่ที่ แปดร้อย อือหือ อือหือ เรียบ โอ้โห ตัวนารูโตะเขายังไม่ทันได้แตะเลย เรียบร้อยครับ อือหือ เราเขาได้รางวัลมา โอเค เราจะได้รางวัลมาเป็น สี่ร้อย เอ็กซ์ พี แปดร้อย เยนแล้วก็ หนึ่งร้อย Fish Cake ถ้าเล่นเป็นโหมด hard นะ อ่ะโอเคนะทุกคนก็ทีนี้ก็ขอจบไปประมาณนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของการมาแนะนำและก็รีวิวในส่วนของ map อืม Tower Defense Shinobi นั่นเอง เป็น map แนวที่เป็น Tower Defense ซึ่งอยู่ในธีมนารูโตะนั่นเองก็สามารถมาเล่นกันได้เลย บอกเลยนะคะว่าระบบเนี่ยก็เกมเนี่ยถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยเนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็บอกไว้แล้วนะคะว่าใครที่อยากจะไปดูคลิปของช่องของแฟนเราเนี่ยก็เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ช่องแฟนไปที่ใต้คลิป ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะทุกคน เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกัน คลิปหน้า <laughs> นะคะผม